จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานเจ็บเคยรักใคร เจอ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ไหน ก็ตัวให้ผมมาพอนะครับ กับผมคนบลอพอบกายคนเมืองแป
เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู การลองคบแกเซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you
เอ๊ะ
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศค่ะที่ว่าเรามาถ่ายทำนะคะ แต่ว่าทำเกิดอุปสรรคค่ะนี่ฝนตกค่ะ
แม่นแล้วฝนตกแน่
เกิดฝนตกแรงที่ลับแลเลยค่ะเนี่ย
ฝนตกแรงมากอ่ะ
ทำให้การเดินทางเราต้องหยุดชะงักแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็แม่กูร้อนนะแม่มึงบอก
เดี๋ยวต้องเดินทางต่อค่ะ สู้ๆ
เบื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมา
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ ที่เห็น ที่เราจะใส่
และ ก็นั่นก็คือนะคะน้ำตกแม่พูนนั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะจะไปรักสิ่งแวดล้อมกันในการปลูกป่าบวชป่านะคะ แล้วก็ การสร้างฝายค่ะ ข้างบนน้ำตกนู่นนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะคะ ตามเลยค่ะ
ไปเลยขี้ขาหนุ่นเยอะแน่ๆ
มันแน่นอนเลยค่ะ มันแน่นอน
พะเลิดกันเป็นแถว
โอ้ยน้ำตกนะคุณตัว
โอ้
ค่ะสำหรับข้างบนนะคะก็จะเป็น สำหรับข้างบนนะคะ จะมีป่าไม้มีลำธารอยู่ข้างบนนะคะ แต่เราจะเลือกข้างบนเพราะว่าข้างบนนะคะ มันจะมีต้นไม้แล้วก็มีลำธารเยอะกว่าข้างล่าง แล้วอย่างหนึ่งมันจะทำให้น้ำจากข้างบนไม่ไม่ทำให้แบบน้ำมันไหลลงมาข้างล่างแบบไหลแบบแรงได้เวลาเกิดน้ำท่วมหรือว่าภัยมาค่ะ เราตามไปข้างบนเลยค่ะ
ดูสังเกตจากที่ขึ้นไปได้เลยนะครับว่า ธรรมชาติที่นี่คือมีความอุดมสมบูรณ์มาก ไม่ใช่ว่ามันรกนะมันเกิดจากความอุดมสมบูรณ์ของน้ำตกแม่พูนนะครับตามกันไปเลย
ค่ะสำหรับการยังไปข้างบนนะคะ ก็ใกล้ถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะโดยมีเพื่อนๆนะคะ ตามไปแล้วค่ะแล้วเราก็จะนำไปเอ้ยเราตามเขาไปแล้วเขาก็นำเราไปแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะอีกนิดเดียวจะถึงแล้วค่ะ โดยจุดว่าเราอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ก็จะทำให้ ต้นไม้นะคะร่มรื่นค่ะ และข้างล่างนะคะก็คือจุดมุ่งหมายของเราที่เราจะไป ทำฝายกันนะคะ ทุกคนคะเห็นไม้ถ้าใหญ่ๆก็เก็บไม้กันไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม้ข้างล่างมันอาจจะไม่มีค่ะ ไม้ที่ท่อนอะไรก็เก็บด้วยนะคะทำฝายค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะก็ถึงจุดของเราแล้วค่ะจะจะมาทำสร้างฝายกันนะคะ โดยจะเลือกจุดตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นทางเนี่ยค่ะทางช่องของน้ำเพราะเวลาครั้งต่อไปน้ำมาจะได้มีน้ำนะคะ เราจะมาสร้างฝายกันค่ะ เดี๋ยวทุกคนช่วยกันสร้างฝายนะคะมาเลยค่ะคนละก้อนเร็ว เป็น เพราะว่าเป็นทางผ่านของน้ำค่ะ เวลาครั้งต่อไปน้ำตกแม่พูนะคะ มัน ไหลลงไปเนี่ยค่ะ มันเป็น ยังไงนะคะ มันเป็นน้ำที่สามารถทำเกษตร
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา
เราต้องเริ่มจากน้ำไป เล็กๆไหลไปนะ
ผ่านคืนผ่านวันและเวลา
ชะลอการไหลของน้ำ เออชะลอ
ไม่ต้องการจะเวียนหัว
เออ ไหลไปน้อยหนึ่ง
หาเรื่องใส่ตัว
ให้มันไหลทีละน้อยน้อย
โว้โว้
ฮะตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่น้ำตกแม่พูนแล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการสร้างฝายชะลอน้ำครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือ อ่าสมาชิกในกลุ่มช่วยกันสร้างออกมา เพื่อ
สวยงามมากค่ะ
ลดการชะลอของน้ำนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ
แล้วเดี๋ยว
เป็นความตั้งอกตั้งใจในการทำนะครับตอนนี้
แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปบวชป่าข้างบนกัน บวชป่าแล้วก็ปลูกหญ้าแฝกกันค่ะไปสองอย่าง ไป
So much, very much.
อ่าตอนนี้นะครับ
ว้า
เราก็จะมาทำพิธีบวชป่ากันนะครับ นี่ก็คือวิธีการบวชป่านะโดยการนำผ้าสิ้น หรือใช้เป็นผ้าที่ อ่าไม่ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เอามามัดต้นไม้ไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าต้นไม้ต้นนี้มีการบวชแล้ว และเป็นการ มาเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงว่า ในบริเวณนี้ห้ามมีการตัดไม้ทำลายป่า เพราะอยู่ในเขตของอ่าการบวชป่านะครับ
เบื่อจะเจอสิ่งที่ฉัน
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ทำ ฝายชะลอน้ำหรือฝายแมวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมาปลูกต้นไม้ครับ
มามาเนี่ย
ปลูกต้นไม้คือปลูกหญ้าแฝก ตรงที่มีดินแผ่นดินถล่มแผ่นดินไหวคือการปลูกต้นหญ้าแฝกนี่จะทำให้กระชับหน้าดินยึดหน้าดินไว้นะครับ
เฮ้ยตรงนั้นเยอะขาวมากเลยตรง
มาเลย
Much right now ไม่รู้เจอเธอที่ไหนถึงยาว ชิวๆได้ไหม รู้ไหมดวงใจฉัน
เออดินแผ่นซับน้ำไว้นี่ว่า
นี้
นี่เดี๋ยวครอบนี่บ่ได้อีก
ชอบ ชอบมากเลย
มากมากมากมาย But don't you so สักตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes Yeah Too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด แรกๆก็ดูนานๆก็ดูอีกวันน่ารักใช่ไหม love scene นางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลักบางจากอยู่มาทั้งชีวิตทำไมสนุกนิดก็จะไป
เมย์วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
วันนี้เราปลูกป่านะรู้สึกเหนื่อยมากเลยอะแล้วก็เจ็บเท้าด้วย แต่ก็สนุกดี แค่ปลูกป่าสร้างฝายอืม
อะไรยัง
แล้วพอมาหาล่ะคะ
หนึ่งสองสาม เอา ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำฝายชะลอน้ำหรือว่าฝายแมว แล้วก็เราได้มาปลูกป่ากันเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะ ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้การออกกำลังกายมีทั้งเหนื่อย เหงื่อ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้ว ทุกคนก็เหนื่อยมาก
แล้ว แล้วคุณติ๊กล่ะคะ
ก็รู้สึกว่าสนุกสนานดีอะค่ะ แล้วก็เหนื่อยอะค่ะ <laughs> เออ ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ฮะมาเด็
แล้วคนนี้ล่ะคะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาเจ๋วค่ะเดี๋ยวก่อน
อย่าลืมส่งไปให้เขา
ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะเหนื่อยมากค่ะกับการ
ส่งไปทางกล่องข้อความ
ข้อความนี่ก็
ขึ้นบนเขาเนี่ยค่ะ
ก็สนุกกับการถ่ายรูปครับ
แล้วคนนี้ล่ะคะ
โอ้ยแต่ละคน ก็สนุกมากครับ เย็นนะครับ
เย้เสร็จภารกิจของเราแล้วค่ะ ทุกคน เย้ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
อ่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำงานกันนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวกันด้วยค่ะนะจะมาคบแก๊งที่นี้ค่ะกลุ่มของเราชื่อแก๊งว่าสวยไม่สวยก็มาได้ค่ะ
ขอ อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรมา
ทุเรียนลูกอย่างใหญ่เลยย่าอุ้ยน่ากินเลยย่าทุกคน
จะได้ยิน
ซื้อแป๊บ
รอสาย
ป้าคะขายยังไงอะ
แบบว่าให้รอ
โลละสามสิบห้าบาท อันนี้สาม
วิน่ากินนะมะม่วงกวนก็มีทุเรียนกวนก็มีนะทุกคน แวะที่นี่เลยน้ำตกแม่พูน
ไทยถ้าจะหนีก็ยังมาไทย
ขนม
การรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา